ห้า ประเทศที่มีเครื่องบินรบที่เยอะที่สุดในโลก หนึ่ง สหรัฐอเมริกา ผู้นำอากาศยานรบระดับโลก ด้วยฝูงบินกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ลำ รวมเครื่องบินรบและเครื่องบินยุทธศาสตร์ ทำให้เมื่อไหร่ที่ท้องฟ้าสหรัฐเคลื่อน โลกทั้งใบก็ต้องจับตา สอง รัสเซีย มหาอำนาจอากาศที่มีฝูงบินราว สี่พันสามร้อย ลำ พร้อมขุมกำลังยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลัง จากขั้วหนาวไซบีเรีย ถึงทะเลดำ รัสเซียเฝ้ารักษาอากาศของตนอย่างไม่ลดละ พร้อมเป็นหนึ่งในผู้กำหนดสมดุลอากาศโลก สาม จีน กำลังขึ้นเป็นขุนพลอากาศของเอเชีย ด้วยฝูงบินกว่า สามพันสามร้อย ลำ และการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง ท้องฟ้าทะเลจีนใต้ หรือชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก อาจไม่เคยเงียบสงบอีกต่อไป สี่ อินเดีย ประเทศที่กำลังยกระดับอากาศยานรบอย่างรวดเร็ว ฝูงบินกว่า สองพันสองร้อย ลำ พร้อมโฟกัสยุทธศาสตร์ทั้งภาคพื้น ทะเล และภูมิภาคเอเชียใต้ ช่วยให้พลังอากาศของอินเดียกลายเป็นหนึ่งในแข็งแกร่งที่สุดในโลก ห้า เกาหลีใต้ แม้จะมีขนาดประเทศเล็ก แต่ได้ลงทุนอย่างจริงจังในกองทัพอากาศ ฝูงบินกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลำ พร้อมเทคโนโลยีและความพร้อมสูง ทำให้เป็นหนึ่งในขุมพลังอากาศที่น่าจับตาในภูมิภาคเอเชีย